สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมาหาขอบล่างขอบบนของอันตรภาคชั้นกัน นะคะ มีขอบล่างขอบบน จุดกึ่งกลางชั้น แล้วก็ความกว้างของอันตรภาคชั้นนะคะ เราจะเรียนรู้4ตัวนี้ คลิปที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้วิธีการสร้าง ตารางแจกแจงความถี่แล้วนะคะ คราวนี้ในตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดย่อยๆเข้าไปอีกก็คือ ขอบล่างขอบบน จุดกึ่งกลางชั้น แล้วก็ความกว้างของอันตรภาคชั้นนะคะ วิธีการหาขอบล่างและขอบบนดูอย่างนี้ค่ะ ขอบล่าง คือให้เรานำค่าน้อยสุดเดี๋ยวคุณครูขยายนะคะ ให้นำค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้น ไปบวกกับค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นที่อยู่เหนือขึ้นไป1ชั้นแล้วหารด้วย2นะคะ ฟังอย่างนี้แล้วน่าจะงงนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่าง1ชั้นนะคะ กับทุกๆตัวนักเรียนน่าจะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างเลขนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ความสูงเป็นเซนติเมตรนะคะ อยู่ในช่วงระหว่าง อยู่ในชั้นที่2นะคะ คือ 145 ถึง 149 เดี๋ยวเราจะมาหาขอบล่างของชั้นนี้กันนะคะ ขอบล่างของชั้นนี้นะคะ เราจะดูว่ามีค่าเท่าไหร่ คุณครูเขียน ตรงนี้ใกล้ๆนะคะ ชั้น 145 ถึง 149 นะคะ คุณครูเอาตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้พวกเราหาขอบล่างกัน ขอบล่างมีค่าเท่าไหร่คะ ดูจากตรงนี้นะคะ คุณครูเขียนชั้นที่อยู่ข้างเคียงเข้าไปด้วยดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะ มีผลด้วย140 ถึง 144 คือชั้นที่1ตรงนี้นะคะ คุณครูจะเขียนชั้นที่1แล้วนี่คือชั้นที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบดู ขอบล่างยังไงเอ่ย ขอบล่างคืออะไร ขอบล่างมีค่าเท่ากับค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้น ก็คือ เรากำลังพิจารณาชั้นนี้นะ ค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้นก็คือ 145 ไปบวกกับ ค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นที่อยู่เหนือขึ้นไป1ชั้น ที่อยู่เหนือขึ้นไป1ชั้นเขาหมายถึงตัวนี้นะคะ ที่อยู่เหนือชั้นนี้ขึ้นไป1ชั้นก็คือ144นะคะ ปุ๊บ มันก็เลยได้กลายเป็น145บวก144แล้วหารด้วย2หารด้วยเลข2ก็จะมีค่าเท่ากับ289ซึ่งถูกหารด้วย2ก็ต้องตอบว่า 144.5 แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้ขอบล่างมาแล้ว นะคะ ต่อไปเราจะหาขอบบน เราจะหาขอบบนขอบบนหายังไง ขอบบนหายังไงคะ ขอบบนก็คือให้เรานำค่ามากสุดของอันตรภาคชั้นนั้น ในที่นี้ก็คือ 149 นะคะ ไปบวกกับค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นที่อยู่ใต้ลงไป 1 ชั้นเมื่อกี้ลืมดูชั้นที่ 3 ชั้นที่ 3 ก็คือ 150 ถึง 154 อย่างนี้นะคะ150 ถึง 154 มันมีอีกชั้นหนึ่งชั้นที่ 3 เดี๋ยวครูเขียนอย่างนี้ 150 ถึง 154 เมื่อกี้เรากำลังจะหาขอบบนของชั้นนี้กัน ขอบบนของชั้นที่ 2 นะคะ เราก็ต้องนำ149 ไปบวกกับอะไรรู้ไหมลูก ไปบวกกับค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นที่อยู่ใต้ลงไป 1 ชั้นก็คือ 150 นะคะ แล้วก็หารด้วยเลข 2 ตอนนี้อาจจะงงอยู่แต่ถ้านักเรียนเข้าตารางปุ๊บ มันจะไปเป็นระบบนะคะ มันจะไปเป็นระบบเลยอะได้ 299 ถูกหารด้วย 2 นะคะ 299 ถูกหารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 149.5 นะคะ พอจะหาขอบล่างและขอบบนได้หรือยังคะขอบล่างและขอบบนเป็นอย่างนี้นะคะ เอาละ เดี๋ยวเราจะมาเขียนขอบล่างขอบบนในตารางกันก่อนนะคะสำหรับจุดกึ่งกลางชั้นกับความกว้างเดี๋ยวเราจะตามมาทีหลังเนาะ ปึ๊บ เมื่อกี้นี้ตามมานะคะ อันตรภาคชั้นของเรามีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ เมื่อกี้คุณครูให้หนูดูชั้นที่ 2 ก่อน ทำไมให้ดูชั้นที่ 2 ก่อน เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวเลขข้างบนตัวเลขข้างล่างนะคะ ตัวเลขข้างล่างและตัวเลขข้างบนให้พวกเราหาขอบล่างกับขอบบน เมื่อกี้นี้ขอบล่างของเราคือ 144.5 นะคะคุณครูก็จะเขียนตรงนี้ขอบล่าง 144.5 เอาขีดขอบบน ขอบบนของเราเพิ่งหามาได้เมื่อตะกี้ก็คือ 149.5 149.5 นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คล้ายๆกับตรงนี้เป็นขอบบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นขอบล่าง โอเค เดี๋ยวชั้นต่อไป เดี๋ยวเราจะหาขอบบน ขอบล่างของชั้นที่ 3 นะคะ ขอบล่างของชั้นที่ 3 นักเรียนสังเกตดู มันก็คือเอาเลขอะไรมาบวกกัน มันก็ต้องเอา 149 ไปบวกกับ 150 ใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตมันก็คือเอา 149 ไปบวกกับ 150 แล้วถูกหารด้วย 2 ซึ่งมันคือขอบบนของชั้นที่ 2 ใช่ไหมคะ มันคือขอบบนของชั้นที่ 2 ดังนั้นขอบล่างของชั้นที่ 3 ค่ามันก็จะเท่ากับขอบบนของชั้นที่ 2 นั่นก็คือ 149.5 นะคะ แล้วเราก็ไปหาขอบบนของชั้นที่ 3 ขอบบนของชั้นที่ 3 คืออะไร จำได้ไหมคะ ทำยังไง หรือบางคนก็เดาออกละ มันคือการหาค่าเฉลี่ยระหว่าง 2 ตัวนี้นะคะ การหาค่าเฉลี่ยระหว่าง 2 ตัวนี้ ซึ่งมันก็ต้องเป็น 154.5 นะคะ ขอบบนของชั้นที่ 3 จะกลายไปเป็นขอบล่างของชั้นที่ 4 นะคะ ก็คือ 154.5 ต่อไปเราไปหาขอบบนของชั้นที่ 4 กัน ขอบบนของชั้นที่ 4 ก็คือค่าเฉลี่ยระหว่าง 2 ตัวนี้ นะคะ ค่าเฉลี่ยระหว่าง 2 ตัวนี้ ซึ่งมันก็คือ 159.5 นะคะ วิธีการคือเอา 2 ตัวบวกกันแล้วหารด้วย 2 นะคะ คราวนี้ตัวเลขที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถ้านักเรียนไปเจอตัวเลขที่เป็นทศนิยม นักเรียนก็กลับมาสู่หลักการเดิมก็คือ นำ2ตัวนี้นะคะนำตัวที่มีค่ามากที่สุด ไปบวกกับตัวที่มีค่าน้อยที่สุดของชั้นที่อยู่ ต่ำขึ้นไป 1 ชั้นนะคะ ที่อยู่ใต้ลงไป 1 ชั้น คือใต้ลงมาเนี่ยจากตาราง 1 ชั้นนะคะ แล้วบวกกันแล้วหารด้วย2นะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยในบางข้อขอบล่างอาจจะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ได้ ซึ่งนักเรียนจะไปเจอในแบบฝึกหัดแน่นอนนะคะ เรื่องนี้ให้ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ โอเค 159.5 คราวนี้ชั้นสุดท้ายเนี่ย ขอบบนของชั้นสุดท้ายเนี่ยมันเนื่องจากมันไม่มีตัวเลขให้เราเห็น แต่เราสามารถเดาออก ไหมคะ เราก็เดาออกเพราะว่าในระดับม.ต้นเนี่ยเราจะให้ความกว้างของอันตรภาคชั้นทุกชั้นเท่ากันหมดนะคะ ดังนั้นเราก็จะเดาออกว่า ขอบบนของชั้นสุดท้ายก็ต้องเป็น 164.5 นะคะแล้วก็กลับมาทำข้อนี้กัน นะคะ กลับมาดูขอบบนของชั้นที่ 1 ขอบบนของชั้นที่ 1 มันก็ควรจะเป็นขอบล่างของชั้นที่ 2 เนาะ มันก็ต้องเป็น 144.5 ต่อไปตัวเลขที่พวกเราจะต้องเดาคือตัวเลขตรงนี้นะคะ หนูลองเดาดูสิคะว่าขอบล่างของชั้นที่ 1 มันควรจะเป็นเลขอะไรดี ขอบล่างของชั้นที่ 1 ควรจะเป็นเลขอะไรดี ใครเดาถูกก็จะได้คำตอบเหมือนคือครูนะคะ มันคือ 139.5 โอเค วันนี้เราก็จะได้รู้ขอบล่างขอบบนกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาหาความจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ จุดกึ่งกลางชั้นหายังไง จุดกึ่งกลางชั้นให้หายังไง จุดกึ่งกลางชั้นทำได้2แบบ แบบที่ 1 ให้เอาขอบล่างบวกขอบบนแล้วหารด้วย2นะคะ ขอบล่างบวกขอบบนแล้วหารด้วย2สมมุติว่าจุดกึ่งกลางชั้นของชั้นนี้นะคะ เราจะเอา อะไรลูก 139.5 เราจะนำ 139.5 ไปบวกกับ 144.5 แล้วหารด้วย 2 ซึ่งมันก็คือ เท่าไหร่คะลูก 144 ถูกไหม แวบๆกลับมาได้ 144 นะคะงั้นจุดกึ่งกลางชั้นของชั้นนี้คือ 144 นะคะเดี๋ยวจะมีข้อสังเกตด้วย หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ ให้เราเอาค่าน้อยสุด ของอันตรภาคชั้นนั้นไปบวกกับค่ามากสุดแล้วหารด้วย2นะคะ ก็สมมติว่าเราเลือกชั้นนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า 140 บวกด้วย 244แล้วหารด้วยเลข2นะคะโอเคไหมซึ่งมันก็คือ284แล้วหารด้วย2ก็ตอบว่า100คุณครูเขียนเลขผิดนะลูกตรงนี้ต้องเป็น142นะคะต้องเป็น142นะ142โอเคหรืออีกวิธีหนึ่งก็คืออันนี้ไม่ค่อยนิยมใช้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นจำนวนเต็มเราก็เลยจะแอบนับนะคะแอบนับแต่ถ้ามันเป็นทศนิยมหนูก็นับไม่ได้นะคะหนูก็ต้องใช้วิธีการดังข้างบนข้างต้นในชั้นนี้มีเลขอะไรบ้างในชั้นนี้มีเลขอะไรบ้างเขียนดีๆดีกว่าเนาะในชั้นนี้มีเลขอะไรบ้างในชั้นนี้มี140มี141มี142มี143แล้วก็มี144ถูกไหมคะ140ถึง144งั้นตรงกลางของเราคืออะไรตรงกลางของเราก็คือ142แบบนี้ก็ได้ตอบแบบนี้ก็ได้ตรงกลางของเราคือ142นะคะโอเคงั้นชั้นถัดไปของเราคืออะไรลองเดาสิลูกชั้นถัดไปของเราคืออะไรปึ๊บแน่นอนมันก็จะต้องเป็น147ใช่ไหมคะและต่อไปก็ต้องเป็น152ชั้นต่อไปก็เป็น157และชั้นสุดท้ายก็จะต้องเป็น162แบบนี้นะคะอ่ะอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คือคำว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นความกว้างของอันตรภาคชั้นก็คือให้เอาขอบล่างขอบบนลบกับขอบล่างนะคะขอบบนลบกับขอบล่างอ่ะเราเลือกชั้นที่1มาคิดนะคะเลือกชั้นที่1มาคิดให้เอาขอบบนลบกับขอบล่างปึ๊บ 144.5 ไปลบ1กับ 139.5 อ่ะลบกันก็เหลือ0แล้วได้เท่าไหร่ลูกกว้างเท่าไหร่คะกว้าง5นะคะกว้าง5กว้าง5เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ความกว้างของตรงนี้คือ5หรือนักเรียนจะใช้วิธีการนับก็ได้แสดงว่ามันมีอยู่5ตัวมันมีอยู่5จำนวนนะคะอันนี้กว้าง5ทุกชั้นกว้าง5หมดเลยทุกชั้นจะกว้าง5หมดเลยนะคะแล้วก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้นเนี่ยค่ะในจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้นเนี่ยมันจะห่างกันเท่ากับความกว้างก็คือห่างกันอยู่5นะคะห่างกัน5คุณครูใช้คำว่าห่างกัน5นะคะห่างกัน5นะคะห่างกัน5อย่างนี้โอเคนะคะนักเรียนต้องจำเทคนิคตรงนี้ไว้นิดๆหน่อยๆด้วยเพราะว่าบางครั้งในแบบฝึกหัดหรือในข้อสอบที่เราจะได้พบเจอเนี่ยเขาอาจจะแบบเว้นตัวเลขไว้ให้ตอบนะคะเราก็ต้องใช้เทคนิคตรงนี้ในการหาคำตอบด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูสั่งนะคะโชคดีนะลูกตั้งใจ